ไหนหน้าพี่ส้มอ่ะ
อ่ะพี่นับถึงสามใหม่ก็ได้เดี๋ยวหนูเปิดหน้าเลย
หนึ่งสองสาม
หนูไม่เห็นหน้าพี่เลย
เปิดหน้าน้องปุ้งก่อนเลย
มาเปิดพร้อมกัน
เปิดแล้ว
เปิดเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเนี่ยพี่กันจะแนะนำร้านประจำที่พี่กันเติม ชื่อร้านปลาป่องรับเติมเกมราคาถูกก็คือร้านนี้นะทุกคนผู้ติดตาม ห้าพัน กว่าร้านนี้เขารับเติมทุกเกมนะทุกคนแม้ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยพี่กันเติมที่ร้านนี้ร้านเดียวนะทุกคนเพราะว่าพี่กันถูกใจในการที่เขาตอบไวมากๆถ้าคนทุกคนไหนที่จะทักไปเติมเนี่ยอย่าลืมบอกเขาว่ามาจากพี่กันนะเพราะว่าทุกคนจะได้ส่วนลดครั้งแรกที่ไปเติม สวัสดีครับผม
ครับ
คือหนูกำลังหาคนที่เปิดไมค์อะพี่
ครับครับครับ
ครับแล้วพี่จะเล่นดูโอกับหนูไหมคะ
เล่นเล่นเล่น
พี่โตอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบครับ
พี่โต อ๋อยี่สิบโอเคพี่โตพี่เป็นรุ่นพี่หนูหนึ่งปีนะหนูสิบเก้า
ครับ อ๋อแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ไหนตอนนี้บ้านหนูอยู่จังหวัดตราด
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้หนูอยู่เอ่อตราด
นึกว่าอยู่ในใจเรา ได้ยินไหม
ได้ยินหนูเขินอยู่
<laughs> เขินเจ็บคอเธอ
อืม หนูเขินจนบิดเลยเมื่อกี้
ไปไปไปเล่นสองคนนะ
ได้ครับแบกหนูด้วยนะคะ
ช่วยช่วยกัน
โอ้ยต่างก็ต่างช่วย
โอเค
ไป let's go
อย่า ทะเลาะก็พอ
หนูไม่ทะเลาะหรอกเป็นคนไม่ชอบขี้หัวร้อนวันนี้
อย่า หนมน้ำหนมน้ำไหมคะ
อันนี้คืออ่านชื่อหนูหรือว่าถามหนู
ชื่ออ่านชื่อเธอ
อ๋อแล้วจะหนมน้ำไหมคะ
อืมอยากจัง
อยากกินหนมเหรอ
ใช่
มาที่ห้องหนูสิ
อืม
มาที่ห้องดีเดี๋ยวให้กินขนม
จริงเหรอ
อืม
กินกันดมอย่างเดียวไม่เอานะ
ก็คำว่าหนมน้ำมันก็นั่นแหละคงไม่ได้กินแค่ขนมไง
ใช่
เดี๋ยวหนูให้พี่กินขนมไง
อืม
แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อปังครับ
ปัง
ใช่
คือจะบอกพี่ปังว่าเช้าวันเนี้ย
อืม
ขอให้เป็นวันเช้าที่สดใสของพี่ปังนะ
ครับขอบคุณครับ
อืม ครับผม
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
หนูเหรอ
ใช่
หนูชื่อปุง
ผมก็เหมือนกันขอให้ตื่นมาสดใสเหมือนกัน
ครับชื่อสองคนเราน่าเป็นผัวเมียกันเนาะ
อืม
ชื่อคล้องจองกันมากเลยหนูชื่อปงพี่ชื่อปังปงปังปังปงเท้าขึ้นนะคะพี่ปัง ขึ้นมาแล้ว
โอ้ เอามาเอามามาเธอขอโทษขอโทษ
ครับผม
เดายัง
เดาแล้วครับ
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับพี่ปังน้องปงไม่ไม่ไม่อะไรหรอก
ตั้งตัวไม่ทันเมื่อกี้
ครับชิวๆนะเล่นกับน้องปังอ่ะพี่ปงไม่ต้องห่วง
ครับ แบกเราด้วยนะ
ครับเอาพี่ปังพี่ปังมียาป่ะน่ะน้องปงมียาพี่ปังเอายาที่น้องปงไหม
เอาเอา
โอเคเดี๋ยวซื้อให้แป๊บนึงนะ
เออนี่
เอาไปเอาไปนี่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 
ขอบคุณครับ
ครับพี่ปังน้องปงเต็มใจ
ครับ
ไอวอลแตกแล้วพี่ปังระวังนะเว้ยมีคนเกิดใหม่
โอ้โหไอ้ บนหลังคาบนหลังคา จะดิลงแล้วลงแล้ว
ตัวเดิมเลย
โอ้ขอโทษจริง
ไม่เป็นไรพี่ปังน้องปุงชิว
ๆอ่าทำไมเป็นแบบเนี้ยตายตลอดเลย
ๆอืมพี่ปังมียาไหม
มีมีมีเดี๋ยวจะซื้อจะซื้อเอง
โอเคพันยาด้วยนะคะพี่ปัง
ครับ
น้องปุงเป็นห่วง
ลงมาเลย
หืมลองก็ได้ครับพี่ปังเดี๋ยวน้องปุงตามไป
ฟังก่อนฟังของก่อนค่อยไปหากันเดียว
โอเคครับพี่พี่ปังแล้วนี่ทำไมตื่นเช้าจัง
ก็ไม่ได้นอนอีก
ยังไม่ได้นอนเหรอ
ใช่
โอ้เหมือนน้องปงเลย
เธอถ้าเจอฟาร์มาร์กบอกด้วยนะ
ครับครับได้ได้
มีคนกระโดดมาเมื่อกี้เกิดใหม่
เอ้ยเท้าขึ้นพี่ปังน้องปุงเห็นปุงกำลังซ้อนครับพี่ปังดาวปะอุ้ยเอ้ยตัวเดิมปะเนี่ย
โอ้ เจอตัวเดิม
ตัวเดิมอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โหมันแค้นเรามากเลยนะเนี่ย
อืม
มันแค้นเราจัดเลย โอ้โห
เออเอามาเอามาเอามา
แหมทำโซมยิงได้แค่รอบเดียวแล้วทำโซมซ้ำศพโดนกูฆ่าไปตั้งสองที
กดใหม่กดใหม่แก้มือแก้มือ
หนูหัวร้อนนิดนึงขอโทษนะคะพี่ปัง
เราต้องขอโทษเธอตายตลอด
ไม่พี่ไม่ต้องขอโทษหนูหรอกพี่ไม่ผิดหรอกคนนั้นน่ะมันเกินไป
อืมใช่เกินไป
หนูทำเป็นตึงทำเป็นมาซ้ำศพแต่มาโดนหนูเก็บไปตั้งสองรอบถ้าเพื่อนมันไม่ได้ชุบขึ้นมามันก็ไม่ได้เล่นหรอก
ใช่ อืม
มีปัญญาได้เล่นเพราะเพื่อนชุบแหมแล้วก็มาทำเป็นซ้ำศพไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ใคร
ไม่ไม่ได้ตึง ฮะ
อยู่กับใคร
เอ่อปงอยู่คนเดียวทำไมเหรอ
ไปอยู่ด้วยได้ไหม
อย่ามาอยู่กับปงเหรอ
ใช่
โหถ้าเกิดว่าพี่ปังมาอยู่กับปงอ่ะมันจะเกิดเรื่องนะมันจะมีเสียง
เสียงอะไรอ่ะ
ก็พี่ปังชื่อปังใช่ไหมหนูชื่อปงพอปังกับปงอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็ปังปงปังปง
อืม
มันก็ปุกปังปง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 ปัง
<laughs> ถ้าได้ยินปุงปังไม่เป็นไรกว่าได้ยินเสียงอื่น
นั่นแหละถ้าพี่กับหนูอยู่ด้วยกันมันกลายมันจะกลายเป็นเป็นจังหวะเสียงดนตรีเลยนะเสียงกลองอ่ะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม <laughs>
เฮ้ยพี่อย่าพูดแบบนี้หนูเปิดลำโพงอยู่เผื่อมีคนเข้ามาเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
แค่หยอกเล่นเอง
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปตอนเปิดกล้อง
ไอจีเธอ
ใช่ไอจีนะอย่าเห็นมากปะคะ
มากเลย
พี่เห็นหน้าหนูแล้วอะพี่จะรับได้หรอ
เธอจะรับนะพี่ได้ไหม
ได้หมดแหละ
เราก็เหมือนกันแหละได้หมดแหละ
แน่ใจนะ
แน่ใจโสดโสดตั้งนานแล้ว
เนาะบางทีเราอาจจะไปเปิดกล้องแล้วก็ต่างคนต่างเห็นหน้ากันอะมันอาจจะเป็นเช้าวันที่สดใสสำหรับเราก็ได้เนาะ
ใช่นี่โสดมาตั้งนานแล้วอยากมีแฟนมั่ง
ไม่ต้องรีบหรอกแฟนอะคือถ้าอยากมีแฟนอะเชื่อปรุงนะพี่ปังต้องแบบว่าค่อยๆไล่หาค่อยๆคุยอย่าไปรีบมีแฟนอะถ้ารีบตัดสินใจคบอะสุดท้ายเราจะอกหักเราต้องค่อยๆดูกันไปก่อนเข้าใจไหม
ครับเข้าใจเข้าใจครับ
ห้ามไปหลงรักหรือชอบใครง่ายๆอุ้ยมีตัวอยู่กับหนู อุ้ยเจ็บแล้วพี่ปังพี่ปังเจ็บแล้วอยู่กับปุงปุงยิงยิงเจ็บแล้วพี่ปังพี่ปังสู้ๆนะอุ้ยเจ็บจัดพี่ปังระวังหลัง โอ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
หนูไม่ใจเย็นหนูตายแล้วเนี่ยชื่อพี่กับชื่อหนูเราสามารถไปตั้งวงดนตรีได้เลยนะ
ใช่
เนาะปุ่มปังปุ่มปุ่มปังปุ่มปุ่มปังปุ่มปุ่มอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูตีดนตรีให้พี่จะได้มีไฟในการเล่นเดี๋ยวคล้ายๆแบบเปิดเพลงอายุเคอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นเพลงไฮไลท์ของพี่นะ
ครับ
โอเค ปุ่มปุ่มปังปัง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 ปุ่มปุ่ม เฮ้ย ปุ่มปังปังปุ่ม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 ปุ่มปัง ปุ่มปุ่มปังปังปุ่มปุ่มปังปังปุ่มปัง พี่ปัง
อะไรครับ
เรียกกับเพลงแล้วตลก
ไอจีมาไอจี
จะพออะไรเงี้ย
พิมพ์มาพิมพ์มา
ครับพี่ให้อยู่ครับใจเย็นนะครับพี่ปังน้องปุงกำลังพิมพ์ให้อยู่
ปึ้ม
ครับ
ฟอไปละ
ปื้มไหนเมื่อกี้เรียกใคร
เธอละ
พี่เรียกว่า
ปึ้ง
ปึ้งอะไรปุงหนูชื่อปุง
อ๋อปุ้ง
หนูชื่อปุงแอดมาแล้วเหรอ
ใช่
เออแล้วพี่ทักมายัง
ยังเลย
ทักมาดิ
รับก่อนเลย
โอเค
ไปเปิดกล้องนะ
อ่ะ มาแล้วอ่าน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 แล้วพี่ปังเราอ่านแล้วครับพอเลยละกันนี่มานี่พี่ปังได้ยินไหม
เหรอ
ได้ยินปะ
ได้ยินปุ้งไปรับเพื่อนในเกมด้วยแหละ
โอเคเอ่ออันนี้จะให้เปิดเลยไหม
เปิดอะไรก็เปิดกล้องใช่ไหม
ใช่
ได้หมด
โอเคเปิดเลยนะเขินอ่ะเดี๋ยวพี่ปังพี่ปังนับถึงสามให้น้องปุงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับมานับเลย
หนึ่งสองสามมา
เห็นไหม
ไม่เห็นหน้า
ตอนนี้เห็นอะไร
เห็นมือ
เห็นมือเหรอมือหนูสวยปะ ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งพี่ปัง
ทำไม
ไม่หนูกลัวคนในบ้านหนูมาเห็นไงพี่ปิดก็ได้พี่ปิดก็ได้
ไหนหน้า
เออเปิดก็ได้เปิดก็ได้พี่เปิดก็ได้ เราไม่ได้คุยเรื่องคุยเรื่องทะลึ่งกันนะทุกคนแสดงว่าเราไม่ได้มาประจานเขานะเพราะว่าคนนี้เขาไม่ได้คุยทะลึ่งนะเขาน่ารักนะในเกมอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการประจาน ครับ
ไหนหน้า
เอ่อพี่ปังจะเปิดปะ
ได้หมด
อ่ะเปิดก็ได้เปิดด้วยกัน
ก่อนละ
โอเคถ้าพี่เปิดเออเดี๋ยวหนูเปิดนะโอเคพี่นับใหม่นับถึงสาม
หนึ่งสองสาม
นี่มือหนูสวยปะ
สวย
พี่ปังเราแข่งกันปะกล้ามใครใหญ่กว่ากันหนูเป็นคนชอบออกกำลัง
When the hate the my be, I'm mama like cake, the man when I kick, ain't not a freak, the late or make the night to late when they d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  not a kick.
เบาๆดิข้างบ้านยังนอนอยู่เนี่ยเสียงดังพี่ปัง
ครับ
พี่ปังแข่งกันปะกล้ามใครใหญ่กว่ากันเนี่ยดูกล้ามหนูเห็นปะ
เห็น
ดูนะเดี๋ยวหนูแบ่งให้ดู
โอ้โหผู้ชายอ่ะ
ไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> กล้ามหนูใหญ่ไม่ใช่ผู้ชาย
และโอ้สุดยอดเลย
ใหญ่ปะ
ใหญ่ไหนหน้าพี่ปุ้มอ่ะ
อ่ะพี่นับถึงสามใหม่ก็ได้เดี๋ยวหนูเปิดหน้าเลย
หนึ่งสองสาม
หนูไม่เห็นหน้าพี่เลย
เปิดหน้าน้องปุ้มก่อนเลย
มาเปิดพร้อมกัน
เปิดแล้ว
เปิดเลย <laughs> พี่ปังหลบทำไมพี่ปังบิดหนู วางใจไปแล้ว พี่ปังเข้าเกมไปแล้วเหรอ กำลังจับทีม พี่ปังเข้าเกมไปแล้วอ่ะ พี่ปังไม่รอเล่นกับเราแล้วอ่ะ เล่นโซโล่ด้วย เล่นคนเดียว <laughs> เล่นโซโล่ด้วย ไม่เล่นกับใครเลย